ข้อที่ 7 นะครับ ระยะทางจากกรุงเทพถึงพัทยา 150 กิโลเมตร รถยนต์ใช้เวลาวิ่งนาน 1 ชั่วโมง 45 นาที คิดเฉลี่ยนะครับ รถยนต์วิ่งได้ประมาณชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เขาถามหาว่ารถยนต์วิ่งได้ชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะครับ นักเรียนดูหน่วยตรงนี้นิดนึง นะครับ ที่โจทย์ให้มาเขาบอกว่า 1 ชั่วโมง 45 นาทีคืออะไร มันก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ บวกกับเท่าไหร่ บวกกับอีก 45 นาที นักเรียนสังเกตหน่วยนะครับว่าหน่วยไม่เหมือนกัน อันนี้คือหน่วยเป็นชั่วโมง อันนี้คือหน่วยเป็นนาที ครูจะต้องปรับให้หน่วยมันเหมือนกัน โดยการปรับของครูเนี่ย ครูจะปรับจากนาทีให้กลายเป็น ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวครูมาลองปรับกันดูนะครับ ตัวนี้นะครูจะเขียน ชั่วโมง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนาที โอเค เหมือนที่เราเคยรู้กันก็คือ 1 ชั่วโมงมีเท่าไหร่ มี 60 นาทีนะครับ และถ้าเกิด 45 นาทีล่ะ จะมีกี่ชั่วโมงนะครับ ครูก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ โดยการที่ครูเอาตัวเลขต่างบรรทัดกันมาคูณกันนะครับ ก็จะได้เป็น 45 นะครับ คูณกับ 1 และตัวที่เหลือเอามาหาร โอเค ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครูเอาแม่ 5 หารละกันนะครับ 5 9 45 52 เป็น 60 ตรงนี้ยังตัดต่อได้อีกนะครับ 3 3 9 3 4 12 หมายความว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 3 ส่วนด้วย 4 นะครับ โอเค นะ ครูเอาตัวนี้มาเขียนใหม่นะครับ 1 ชั่วโมง บวกกับเท่าไหร่ 3 ส่วนด้วย 4 ของ เป็น โอเค แบบนี้นะครับ ครูมาบวกเศษส่วนตรงนี้นะครับ 1 บวกกับเท่าไหร่ 1 บวกกับ 3 ส่วน 4 โอเค นะครับ ตรงนี้ 1 คือ 1 ส่วน 1 ใช่ไหม ครูก็คูณไขว้นะครับ ครูคูณไขว้นะ เอา 4 โยนขึ้นไปคูณจะกลายเป็น 4 คูณกับ 1 เอา 3 โยนขึ้นมาคูณจะบวกนะครับ จะกลายเป็น 3 คูณกับ 1 และหารด้วย เอาตัวข้างล่างมาคูณกันนะครับ 4 คูณกับ 1 แบบนี้ โอเค คิดเลขออกมา ข้างบนเป็น 4 บวกกับ 3 หารด้วย 4 มันก็คือ 7 ส่วน 4 ชั่วโมง โอเค ได้แล้วนะครับ อ่ะมาเขาบอกว่านะครับระยะทางจาก กรุงเทพถึงพัทยา150กิโลเมตรใช้เวลาเท่านี้ใช่ไหมซึ่งเราคิดออกมาแล้วก็คือ7/4นะครับ เขาถามหาว่าคิดเฉลี่ยรถยนต์วิ่งได้ประมาณชั่วโมงละกี่กิโลเมตรอ่ะนักเรียนตัวนี้ครูเขียนชั่วโมง แล้วก็กิโลเมตรนะครับ มาดูสิ่งที่โจทย์บอกระยะทางนะครับจากกรุงเทพถึงพัทยา150กิโลเมตรครูเอามาเขียนไว้ตรงนี้ นะครับนี่150กิโลเมตรใช้เวลาวิ่งนาน1ชั่วโมง45นาทีคือเท่าไหร่7/4ใช่ไหม7/4ครูก็แทนด้วย7ส่วนด้วย4โอเค โจทย์ถามหาอะไรคิดเฉลี่ยแล้วรถยนต์วิ่งได้ประมาณชั่วโมงละกี่กิโลเมตรชั่วโมงละกี่กิโลเมตรหมายความว่า1ชั่วโมงมันวิ่งได้กี่กิโลเมตรครูก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับโดยการที่ครูเอา1โยนขึ้นไปคูณกับเท่าไหร่150ก็ได้เป็น1คูณกับ150ตัวที่เหลือเอามาหารก็คือหารด้วย7ส่วนด้วย4ที่เหลือเราก็คิดเลขนะครับบางคนดูอย่างนี้แล้วก็งงนะครับว่าเอ๊ะมันตั้งหารกันยังไงนะครับครูก็เขียนว่า150ตัวนี้เศษส่วนมันก็คือการหาร ใช่ไหม7ส่วนด้วย4โอเค ครูมาคิดต่อข้างบนนะครับ150นะครับครูยังเขียนเหมือนเดิมตรงนี้150หารเปลี่ยนจากหารกลายเป็นคูณกลับจากเศษกลายเป็นส่วนนะครับ โอเค ครูก็เอา150คูณกับ4นะครับ150คูณกับ4มีค่าเท่ากับ600นะครับส่วนด้วย7นะครับเท่ากับ600ส่วนด้วย7เราก็คิดเลขตรงนี้ออกมานะครับครูก็เอา600ตั้งแล้วก็หารด้วย7 7 7 49 7 8ใช่ไหม56เอามาลบกันนะครับเหลือเศษ4ดึง0ลงมา7 5 35ลบกันเหลือ5โอเคนะแล้วก็ใส่จุดเติม0 7 7 49เหลือเศษ1โอเคไม่เป็นไรเราตอบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ 85.7 นะครับหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นกิโลเมตร โอเค 85.7 นะครับ นักเรียนลองมาดูช้อยนะครับ มันมี 75 มันมี 80 มันมี 86 แล้วมันมี 90 ตรงนี้นะครับ มันติดทศนิยมใช่ไหม ครูก็ปัดขึ้นนะครับ ครูก็ปัดขึ้น ครูขอมาทดตรงนี้นิดนึง นะครับ ครูปัดขึ้น ครูก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น 86 นะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ ครูเขียนกม.ละกันแบบนี้สั้นๆสรุปว่าข้อนี้นะครับ ครูก็เลยตอบนะครับ ประมาณ 86 กิโลเมตรนะครับ ตอบช้อยที่ 3